สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ เมื่อความรักที่จบลงพร้อมกับความเสียใจที่ได้รู้ความจริงว่าสิ่งที่ทุ่มเทไปตลอดนั้นได้เพียงความหลอกลวงกลับคืนมา แต่จะทำอย่างไรให้หัวใจฟื้นตัวเร็วขึ้น เพราะเสียใจไปก็ไม่มีประโยชน์ด้วยความทุกข์ที่แสนสับสน ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู ห้า วิธีดึงตัวเองกลับมาหลังเสียหลักเพราะรักที่หลอกลวงนำเอามาให้คุณหนุ่มสาวได้ดูกัน อาจทำให้คนอกหักช้ำรักกลับมาเป็นคนเดิมที่สดใสได้ไวขึ้น และพร้อมที่จะกลับมารักตัวเองอย่างเต็มที่ตามไปดูกันครับ ข้อที่หนึ่ง ยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างเข้าใจ การที่คุณต้องยอมรับความเป็นจริงเกี่ยวกับความรักบนโลกใบนี้ว่าจริงๆแล้วโลกจะเหวี่ยงคนที่ไม่ใช่ให้มาก่อนคนที่ใช่เสมอเพื่อให้คุณได้เรียนรู้ทั้งสุขและทุกข์เก็บไว้เป็นประสบการณ์ชีวิตที่สามารถกลายมาเป็นภูมิคุ้มกันให้คุณได้ในอนาคตอย่ามองว่ามันแย่แต่ให้มองหามุมดีๆให้เจอครับ ข้อที่สอง อย่าโทษตัวเองและเอาแต่ตั้งคำถาม บางคนอาจจะโทษตัวเองที่เลือกคนผิดหรือไม่ก็โทษตัวเองว่ารักษาเขาไว้ไม่ได้และมัวแต่มานั่งตั้งคำถามซ้ำไปซ้ำมาว่าทำไมเขาถึงไม่รักเราจริงจนบางครั้งคุณมองข้ามสิ่งที่อยู่ตรงหน้าไปนั่นก็คือการที่ได้ตัดคนที่ไม่รักคุณจริงๆออกจากชีวิตไปซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ดีกับตัวคุณนั่นแหละครับ ข้อที่สาม ดึงความเป็นตัวเองที่หายไปกลับมา แต่ต้องแยกให้ออกระหว่างการปลดปล่อยความเป็นตัวเองกับการประชดเพราะว่ามันเหมือนมีเส้นบางๆคั่นอยู่ดังนั้นคุณควรทำอย่างระมัดระวังที่สุดเพราะว่าเหมือนจะออกแนวประชดคนรักเก่ามากไปก็จะกลายเป็นการเพิ่มความน่ารำคาญและลดคุณค่าในตัวเองลงไปครับ ข้อที่สี่ อย่ารับรู้เรื่องเขาหากคุณยังทำใจไม่ได้จริงๆ เพราะว่ามันจะทำให้คุณตกไปอยู่ในห้วงของความรู้สึกแย่ๆไปตลอดไม่มีทางหลุดพ้นความเศร้าได้เลยครับฉะนั้นการไม่รับรู้เรื่องของเขาจะช่วยทำให้คุณลืมเรื่องเก่าๆได้ง่ายขึ้นและทำให้ก้าวไปข้างหน้าได้ไวขึ้นกว่าเก่าครับ ข้อที่ห้า อย่าพยายามลืมเพราะมันจะยิ่งจำ คำพูดที่ใครหลายคนเคยบอกเอาไว้ว่ายิ่งลืมกลับยิ่งจำมันคือความจริงที่คุณต้องเจอครับเพราะการลืมใครสักคนมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆดังนั้นอย่าบังคับฝืนใจตัวเองว่าต้องลืมเขาให้ได้เร็วๆแต่จงบอกตัวเองเสมอว่าคิดเรื่องเขาไปก็ไม่ได้ทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นหรอกครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆกับ ห้า วิธีดึงตัวเองกลับมาหลังเสียหลักเพราะรักที่หลอกลวงจากทุกข้อที่ได้กล่าวมาวิธีการคิดง่ายๆที่จะดึงคุณคนเก่าให้กลับมาหลังจากอกหักช้ำรักเพราะถูกทอดทิ้งสำหรับใครที่กำลังตกอยู่ในสถานการณ์แสนเศร้าแบบนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณผ่านพ้นช่วงเวลาแย่ๆนี้ไปให้ได้ครับ และขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก ดับเบิลยู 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 ดอท แก๊งบิวตี้ ดอท คอม ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์พร้อมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ